ก็มาดู detail ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เสื้อสูบกัดลายนะครับ เป็นงานแท้เดิมนะครับ เอามาเก็บงานใหม่ ตัวเครื่องสวยงามนะครับ รับประกันเสื้อลูกแข็งข้อเหวี่ยง ชุดนี้คอยไฟเป็นตัวคอยไฟเจ็ตนะครับ เสื้อสูบกัดลายก็จะมาพร้อมกับตัวข้อเหวี่ยงจุดบางนะครับ แล้วก็สเต็ปกัดลายก็ของเขาทั้งชุดเลยครับ ทั้งชุดหัวหางเลยครับ หางก็ท่อนกลางตัวถ้วยก็ไม่มีหัวผ่านะครับ เป็นเกลียวต่อตรงกับถ้วยเลยนะครับ นี่ก็ detail รอบๆนะครับ ให้ชมกันนะชุดสีแท้เดิมนะครับ ถังน้ำมันแท้เดิมครับติดมาอย่างนี้ น็อตเนิตเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เก็บงานแบบฉบับเดิมๆนะครับ ล็อกเพลานะครับ สนิมเดิมนะครับ สนิมเดิมติดมาเลยครับ รวมยางก็มีขาดด้านล่างนิดหนึ่งครับ ให้ชมนี่ครับ ประกับประกบถังยึดแน่นไม่มีแตกร้าว ชุดสีก็สภาพก็สวยงามอยู่ครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ครอบท่อเลยทั้งหมดนี่ครับ ประกับก็เป็นประกับเดิมครับ ประกับเดิม มือเร่งทั้งหมดก็เป็นแท้เดิมเขา สติ๊กเกอร์ก็มีรอยถลอกบ้างครับ หัวเกียร์ก็ลื่นๆเหมือนเดิม เช็คล้างใหม่หมดแล้วครับภายใน กระบอกไม่มีคดไม่มีงอนะครับ กระบอกสวยงามนะครับ นี่ดูด้านบน ฝาถังก็แท้เดิมมีกรองน้ำมันให้ มาดูในส่วนของคาร์บูเรเตอร์ครับ เป็นคาบู Mikuni สวยนะครับตัวนี้ ไม่มีสายล้นน้ำมันก็เป็นตรงรุ่นของกัดลายนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ก็นี้สนิมเดิมครับ เนี่ยมีรอยขาดนิดนึงไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนี้ครับ ให้ดูความสวยงามลงตัว ก็เป็นเครื่อง 41 นะครับ 40 cc ตัวนี้ก็ลูกก็ 40 มิลนะ เครื่องไม่ผ่านะครับ เป็นแท้เดิมหมด ซีลยังเป็นซีลแท้เดิมหมดทั้งชุดนะครับ ลูกปืนไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่ผ่าครับ คลัตช์เป็นคลัตช์แท้เดิมนะ คลัตช์เป็นคลัตช์3ขาหนาๆเลยนะครับ หัวเกียร์ชุดหางนี้เช็คให้ใหม่หมดก็อัดจระบีหมดทุกอย่างนะครับ หัวเกียร์ ตัวถ้วยก็ไม่สึกไม่อะไรนี่ครับ พวกถังน้ำมันท่อน้ำมันก็เป็นแท้เดิมหมดทุกอย่าง ก็เดี๋ยวลองเครื่องให้ฟังนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ดู detail กันรอบๆก็สำหรับโรบิ้นนะครับ NB41 นี่ครับ คอยแบบฉบับสวยงามอยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปลองเครื่องกันครับ